ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียที่พักน้ำสวนน้ำวานานาวาวอเตอร์กัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเที่ยวภาคกลางครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอทับสแกครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้เราจะมาเที่ยวคาเฟ่กันอีกแล้ว แล้วก็เราจะพาไปทานของอร่อยที่อำเภอทับสแกด้วย เป็นยังไงไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับเราอยู่กันที่ชื่ออะไรนะคาเฟ่ลืม <laughs>
ไม่จำวันนี้เรามาเที่ยวทับสแกค่ะ
ทับสแกครับอยากรู้ชื่อคาเฟ่คาเฟ่สวยมาก
ค่ะ ใช่คาเฟ่วันนี้นะคะที่จะพามาคือ Princess Cafe ค่ะ
อ่า Princess Cafe ครับอยากบอกว่าสวยมากอยู่ริมทะเลชายหาดทับสแก
อยู่ริมหาดทับสแกเลย
อ่าใครไม่เคยมาทับสแกต้องมานะครับผมบอกเลยว่าสวยมากแล้ววัน่นี้พี่จิ๊บจะพาผมไปเที่ยวที่ทับสแกด้วยแล้วก็เห็นบอกว่ากลางวันจะพาไปกิน
ใช ใช่แล้วค่ะ ของอร่อยอร่อย
อันน่า
ของที่นี่มาแล้วต้องไม่พลาดไปชิมกันเราบอกได้ไหมว่ามันคืออะไรหรือเราควรจะอุบไว้ก่อน
ได้ได้ได้บอกเลยบอกบอกบอกไปเลยจะพาไปกินอะไรบอกไปเลย
ตอนเที่ยงนี้เราจะพาไปกินขนมจีนทุ่งประดู่นะคะ
อันน่าขนมจีนทุ่งประดู่ครับด้วยความที่ทับสแกเป็นเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ภาคใต้แล้วใช่ป่ะเป็นอำเภอที่อยู่ใกล้ภาคใต้แล้วจะถึงแล้ว
ใช่ ใช่ จะถึงภาคใต้แล้วใช่ ใช่
เชื่อว่าขนมจีนต้องอร่อยเพราะว่าขนมจีนใต้คืออร่อยมาก
ขนม เด็ดมากเด็ดมากน้ำยาก็เยอะมากให้เลือกชิมให้เลือกกินไหนจะเส้นไหนจะผักโอ้โหเดี๋ยวค่อยตามแต่ก่อนจะไปถึงที่จะไปกินขนมจีนเรามาเที่ยวคาเฟ่กันก่อนนะคะ
เด็ดมาก คาเฟ่นี้ก็ต้องบอกว่ามีความพิเศษยังไงครับพี่กิฟต์เล่าให้ฟังหน่อย
คาเฟ่นี่นะเก๋มากเลยใครไม่ได้มา hopping ถือว่าเอามากต้องมาพลาดสุดๆเพราะว่ามันอยู่ติดทะเลหาดทับสแกแล้วก็เป็นสไตล์ชิคๆปูเรือเก๋ๆ
พลาดพลาดอย่างแรง อ่า อ่าฮะ
ใช่แล้วก็มีเครื่องดื่มที่ทางบาริสต้าเขาแนะนำมามีทั้งตัวนี้นะคะ
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นอ่าอเมริกาโน่ส้มนะคะกินดื่มแล้วสดชื่น
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้สีสวยมากอันนี้คืออะไร
อันนี้อันนี้นี่จะเป็นน้ำโซดาตัวป๊อปของที่นี่
อ๋อเป็นตัวป๊อป
ทานแล้วก็สดชื่นเหมือนกัน
คืออยากบอกว่าเขาทำครับเขาเรียกสไตล์เกาหลี
ใช
เพราะว่าเมื่อวานครับเพื่อนผมขายไปว่าเพื่อนมานะเหมือนเกาะเจจูเลยให้แต่งธีมเกาหลีด้วย
่ มึงต้องมาเนี่ย
อ่า
ดูเสียงนะมึงต้องมา
ไม่ต้องดูด ถ้ามันก็ต้องดูแล้วขนาดนี้
ไหนชิมซิเป็นยังไงคะ ดื่มแล้วมันสดชื่นไหม
ดีว่ะ
เพื่อนดีใช่ปะ
ดีดี
อันเนี้ย
อร่อยอ่ะ
เด็ดมากจริง เพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มสไตล์เกาหลี
อืม
แถมตัวคาเฟ่นะ ก็ยังเหมือนอยู่เกาะเซจูเลย ไม่เชื่อต้องมาเอง
เซจูหรือเจจูอ่ะ
โซจูป่ะ
ไม่ใช่
มันอะไรฮึ
เออ นั่นแหละ สักอันหนึ่ง
สักอันอะไรนะ
ไอจู
เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ สั่งเครื่องดื่ม หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป เช็คอินฟินคาเฟ่กันด้วยนะ
นี่ครับ คิว อาร์ code เดี๋ยวจะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เช็คอินฟินคาเฟ่แต่ต้องมาก่อนนะ ไม่มาเช็คอินไม่ได้นะ
อันนี้ คิว อาร์ code มีเฉพาะที่ร้านเท่านั้นนะคะ ที่จะมาตามเก็บตัว
อ่าเดี๋ยว
คิว อาร์ code ได้เท่านั้นนะ
คิว อาร์ code ที่เราจะให้เป็น คิว อาร์ code อะไรนะ
เป็น คิว อาร์ code เว็บไซต์เช็คอินฟินคาเฟ่เพื่อดูว่านอกจากคาเฟ่ที่นี่แล้วเรายังไปเช็คอินที่ไหนต่อได้อีกทั่วประจวบคีรีขันธ์เลยค่ะ
อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ให้นะครับ สามารถตามมาเช็คอินฟินคาเฟ่ได้ถึงเท่าไหร่นะสาม สามสิบหกล้าน
สามสิบหก ล้านทั่วประจวบคีรีขันธ์
สามสิบหกล้าน สามสิบหกคาเฟ่ทั่วประจวบคีรีขันธ์ครับ
ใช่ จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สามเดือนเท่านั้น
เห็นว่า เห็นว่ามีรางวัลใหญ่ด้วย
ใช่
รางวัลใหญ่เป็นอะไรเพื่อน
เราจะบอกว่าสะสมครบ สามสแตมป์รับของที่ระลึกเป็นถุงผ้าส่งถึงบ้านใช่ไหม ยังไม่หมด เก้า สแตมป์ เก้า ล้านคาเฟ่ จะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชีย ตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชีย ตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชีย
เออ เดี๋ยว สามสิบหกล้าน เอาแค่เก้าสแตมป์
เอาแค่เก้าสแตมป์เท่านั้น
เที่ยวแค่เก้าล้าน
เก้า ล้าน
ได้ลุ้นตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบินเลย
เส้นทาง
ที่ไหนก็ได้ในเมืองไทย
ที่ไหนก็ได้ด้วย
สองที่นั่ง
สองที่นั่ง
รางวัลที่หนึ่งเด็ดขนาดนี้
หนึ่งรางวัลเพื่อนไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งถ้ารางวัลที่หนึ่งจะเป็นลอตเตอรี่เพื่อน <laughs> เอา
หนึ่งรางวัลเท่านั้นเอา ลืมลุ้นเมื่อวานมากไปหน่อยเมื่อวานลุ้นมากไปหน่อย
ลุ้นลุ้นอ๋อก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม สะสมครบเก้าสแตมป์เป็น e สแตมป์ด้วยสะสมง่ายไม่ต้องพ่กเล่มให้ยุ่งยาก
ใช ใช่ค่ะ
ครบสามสแตมป์ได้ถุง
ถุงผ้า
ผ้า
ส่งถึงบ้านทันที
ส่งถึงบ้านด้วย
ไม่ต้องลุ้นเลย
ถูกต้องแล้วถ้าครบเก้าเมื่อไหร่
เตรียมลุ้นตั๋วเครื่องบิน
ไปกลับของ แอร์เอเชีย
ใช่เส้นทางไหนก็ได้ในประเทศ
เส้นทางไหนก็ได้ครับท่านผู้ชม
สองที่นั่ง ยังยังไม่หมด
ยืน ยังยังอีกเหรอ
ยังมีอีกค่ะ หรือ
ว่ามา
ลุ้นที่พักนะคะ พร้อมอาหารเช้าสำหรับสองท่าน Holiday Inn วานาวานารีสอร์ทนะคะหัวหินค่ะ
โอ้ very good
หนึ่ง อันนี้หนึ่งรางวัลเช่นกัน
อ่าฮะ
หรือยังไม่หมด บัตรเข้าชมสวนน้ำวานานาวาวอเตอร์จัมเปิลสปอร์ตนะคะ อีกสี่รางวัล
โอ้โห
โอ้ มันต้องได้สักรางวัลแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็คือต้องได้เลขเก้าก่อนใช่ปะ
ใช่
ต้องเก้าสแตมป์ครับ
ใช่ ต้องไปเก้าสแตมป์เก้าล้าน
มา ไม่จำเป็นต้องเป็นทริปเดียวกัน
ใช่
ค่อยๆมา
ค่อยๆมาก็ได้
ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่หัวหินลงมาเลย
ถูกต้อง หัวหินปราณบุรีทับสแกอำเภอเมืองบางสะพาน
ปราณบุรี
บางสะพานน้อย มีหมด
ยาว
ยาว
บอกเลยว่ายาวๆถ้าโปรเจกต์เมื่อไหร่
ยาว ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
เก็บแค่เก้าสแตมป์ของรางวัลมากมาย ททประจวบคีรีขันธ์จัดเต็มจัดหนักมาก
ถูกต้อง จัดเต็มขนาดนี้
สำหรับโครงการนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวกัน
ไป
ไปเถอะ
ไปกัน
กินแล้ว
ใช่
แล้วเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปกินข้าวพาไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวจะพาไปเดินทะเลเช็คอินเก๋ๆถ่ายรูปที่จุดเช็คอิน แล้วก็ดูสะพานไม้
อ่า
โบราณโบราณโบราณที่นี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่า
จ้ะ
กินน้ำก่อนนะ
ได้
อร่อยอร่อยดีอ่ะ
อ้าว
ชอบชอบ
หลอดละ
ไม่เอาแล้วกินแล้วไม่รอแล้ว
เอาเอา
คือกว่าจะได้พูด
ใช่
จ่อขนาดนี้ หิวแล้วเร็วๆอ่ะมา
ได้เวลาแล้ว
คือตอนนี้หิวแล้วอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมจีนทุ่งประดู่นะคะ
ขนมจีนทุ่งประดู
ใช่อำเภอทับสแก
อ่าต้องบอกว่า
ดูบรรยากาศร้าน
ร้านนี้คือแบบคนเยอะมากเยอะแบบ
อลังการ
อลังการงานสร้างแล้วก็ขนมจีนอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วเก็บภาพอินเสิร์ตมาให้ด้วยมีของกินเยอะมากแล้วขนมจีนมีถึงหกอย่างมีน้ำพริก
จริง ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่าน้ำยากะทิน้ำยาปู
ค่ะ ค่ะ
แกงป่าอ่า
ใช่ค่ะ ไตปลา
ไตปลาแล้วก็เขียวหวานหกอย่างเยอะมาก
ค่ะแกงเขียวหวาน เยอะมากหกอย่าง
แล้วอยากแนะนำว่าควรจะมาก่อนเที่ยงนะครับถ้ามาแถวนี้เพราะถ้ามาหลังเที่ยงอาจจะไม่ได้กินนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลย
ต้อง ต้อง อดกินเลยนะ
นี่คือแบบว่าที่สั่งมาได้เนี่ยคือต้องสั่งรอบเดียวนะครับเพราะถ้าสั่งเบิ้ลวนต่อรอบสองจ้า
ขาดตอน
ขาดตอนก็ไม่ได้นะฮะ
นี่ เธอของเด็ดเห็นไหมเครื่องเคียง
อะไร
เมื่อกี้ไปคาเฟ่เกาหลี
อันนี้คือเครื่องเคียง
นี่เหมือนเครื่องเคียงเกาหลีเลย แต่ขนมจีนจ้า
มีเหตุผลมีเหตุผลมีเครื่องเคียงมีตั้งแต่แบบว่าอะไรนะต้มข่าไก่
ใช่ไหม นี่ต้มข่าไก่
ไม่ใช่หยอก อะไรนะแกงกะทิกะทิหัวปีแกงกะทิอ่าแล้วก็นี่ครับปลาตัวเล็กตัวน้อย
<laughs> อะไรนะแกงกะทิเคยกินกันหรือเปล่า นี่ ปลากรุบกรอบกรุบกรับ
แล้วอยากบอกว่าความเหมือนเกาหลีของเขาคืออะไรรู้ไหมอันเนี้ยมันเป็นดองดองเนี่ย
อันไหน อ่าอ่ามีอันนี้เคยกินอันนี้กับอันนี้หรือเปล่า
อ่า ซึ่งดองเอาไม่รอขอบคุณครับมาแล้วนี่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 
นี่นี่นี่ ของอร่อยมาแล้วนี่
ทอดมันจ้า
เธอเด็ดมาก
คือดีคือดีจ้า
ขนมจีนทอดมันนะจ๊ะ คนประจวบกินกันนะจ๊ะ
จ้าฝากส่งไปก่อนจ้าคือตอนนี้เยอะแล้ว
แน่นโต๊ะมาก
นะ คืออยากให้เห็นอะ ลุกลุกให้ดูเลยว่าของเยอะขนาดไหนมา
โต๊ะ
ดู ดูดู
ดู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 
ดูจ้า บอกเลยว่าเด็ด
ดีมากจริง
ต้องมาลองนะครับมาเที่ยวทับสแกต้องมาลองร้านนี้ครับขนมจีน
จีนทุ่งประดู่อยู่หลังสถานีรถไฟทุ่งประดู่อำเภอทับสแกนะคะ
อ่า Google Map search เข้าไปได้เลยเนาะ
search เลยค่ะ พิมพ์เลยค่ะ ขึ้นแน่นอน
ยังไงก็เจอเพราะว่าบอกเลยว่ารถเต็มมากไปละ
ใช่ไปละ
กินก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
พอละไม่พูดเยอะ
กินเสร็จเดี๋ยวกินเสร็จไปกินกาแฟต่อเพราะวันนี้เราจะไปคาเฟ่อีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยว
มีแต่
กิน
กิน กินและกินและกิน
โอเค
ไปกินก่อนนะ
ไป กินกินเดี๋ยวกินกิน
พี่มด แต่กะปิเคย ใช่ไหม
อย่างเท่ สวยมาก
ห้องนี้สวย
สวยมากครับ เป็นคาเฟ่ที่แบบ แต่งสไตล์ไม้ไม้อิฐอิฐ
สวยสวยชอบสไตล์นี้เลย
ดีเลยครับดีเลย very good มะพร้าวตกแต่งด้วยมะพร้าวคือของขึ้นชื่อของทับสแกเนาะใช่ไหมใช่ไหมพี่มดเป็นของขึ้นชื่อของทับสแกครับ สวยสวยดีไซน์ดีมาก เนี่ยแหละครับก็มาถึงอีกคาเฟ่หนึ่งซึ่งอยู่ในอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชื่อว่า
ทับสแกค่ะ คาเฟ่เดอฟิล
ต้องบอกว่าร้านนี้สวยมาก
สวยจริงๆเพื่อนโหย
ใช่ คือเขาตกแต่งสไตล์สไตล์อะไรนะพี่ตั้ม
Industry
Industry มี loft ผสม loft เล็กๆ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญข้างหลังนี่คืออะไรครับพี่กิฟต์
มะพร้าวทับสแก
นี
เพราะที่นี่เป็นเมืองมะพร้าวที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ
่ ใช่แล้วเมื่อกี้คือนั่งรถผ่านมานะ คือแบบสวนมะพร้าวคือเยอะมาก
แทบจะยืนงงในดงมะพร้าวกันเลยเพื่อนดิฉัน
เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
มะพร้าวเยอะมาก อร่อยด้วยดีด้วย
อ่า อันนี้คือของขึ้นชื่อของอำเภอทับสแกนะครับ
จริง
ต้องลองมาเที่ยวดูแล้ววันนี้
ใช่ และ
คาเฟ่นี้นี่จะบอกว่า
นี่นี่นี่ตัวเด็ด
signature
คุณเพื่อน
นี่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 
ตัวนี้เลยค่ะเมนู
เห็นแล้วแบบน่าโดนมาก
signature ของคาเฟ่เดอะฟิลต้องรอนะคะ มันคือเอสเปรสโซ่ coconut ค่ะเป็นมะพร้าวสด
อ่า
น้ำเอาน้ำมะพร้าวสดๆจากชาวทับสแกมันจะเด็ดขนาดไหนคิดดู
นี่ ก็คือเราเอาสินค้าท้องถิ่นมา
อืม
mix กับ
มีกับกาแฟ
กาแฟ ก็จะได้เมนูแบบเออ signature อย่างนี้ขึ้นมานะฮะ
ใช
ก็
่
ถือว่าดีเนาะเป็นไอเดียที่ดีมากๆ
จริง ถูกต้องเลย
แล้วก็ยังมีขนมด้วย อันนี้ขนมคืออะไรครับพี่กิฟต์
อันนี้เป็นวาฟเฟิลสตรอเบอรี่นะคะ ทานคู่กับไอศครีมวานิลาค่ะ
อ่า
สดชื่นมากถ้าได้ทานตอนช่วงเย็นแบบ
แล้วรู้สึกว่าร้านนี้จะอยู่ขาเข้าหัวหินใช่ไหมก็คืออาจจะมาจากทางใต้
ใช่ มาทางใต้
แวะทานกาแฟก่อนแล้วค่อยเข้าหัวหินก็ได้นะ
ถูกต้องถูกต้องเลย
อย่างน้อยร้านนี้ก็ยังอยู่ในโครงการ
เช็คอินฟินคาเฟ่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
อ่าใช่ ฮะอ่าน่าเดี๋ยวเพื่อนเอางี้เดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำเลยว่าสุดท้ายเนี่ยโครงการเนี้ยเราจะมีอะไรบ้าง
อ่ะ ได้เลย
ทั้งภาพเล็กภาพใหญ่ว่ามาเลยเพื่อนจัดไป
ได้เลย มาคาเฟ่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ทุกอำเภอเราจะมีโครงการ Check In Fin Cafe อยู่ เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดว่ามีร้านอะไรเข้าร่วมบ้าง สามสิบหก ร้านที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เช็คอินฟินคาเฟ่ ดอท คอม
ครับ
จากนั้นพอมาถึงที่ร้านใช้จ่ายภายในร้าน หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ ถามหาที่ร้านได้หรืออาจจะอยู่ตรงจุดจ่ายชำระเงินนะคะ สแกนเสร็จปุ๊บรับสแตมป์หนึ่งสแตมป์
ครับ
หนึ่งร้านต่อหนึ่งสแตมป์
หนึ่งล้านหนึ่งสแตมป์
ถูกต้องค่ะเพื่อน
อ่า
ฉะนั้นครบสามสแตมป์หรือสามร้านรับทันทีของที่ระลึกส่งถึงบ้านทันทีค่ะ
ของที่ระลึกคือ
กระเป๋าเช็คอินฟินคาเฟ่สุดเก๋
น่า น่ารักน่ารักมาก
มีใบเดียวในโลกด้วยส่งถึงบ้านเลย
คือสแตมป์ครบสามดวง
ใช่
นั่งรอสวยๆที่บ้านเลยส่งไปให้
ถูกต้อง แต
นอกจากนั้น
่
มา ว่ามา
เด็ดกว่านั้นก็คือ ถ้าสายฮอปปิ้งอยากได้ลุ้นอีก ไปให้ครบเก้าสแตมป์หรือเก้าล้านนะคะ
เก้าร้านเท่านั้นครับ
ถูกต้องไม่ยากเลยเก้าล้านคุณจะได้มีสิทธิ์ลุ้นตั๋วเครื่องบิน บินภายในประเทศไปกลับจากสายการบินแอร์เอเชียนะคะสองที่นั่ง
โอ้ ฟรีๆเลย very good
ต้อง
มีสายการบินแล้ว เราต้องมีอะไรอีก
ต้องและเราก็มีรางวัลที่พักค่ะที่พักจาก
ว่ามา อืม
Holiday Inn Wananawa Resort and Spa นะคะ ที่อำเภอหัวหิน
อ่า
เข้าพักสองท่านรวมอาหารเช้าด้วย
อืม very good
อีกหนึ่งรางวัล
นอกเหนือจากที่พักมีอีก
ยัง ยังไม่หมด เรายังมีบัตรเข้าชมเข้าเล่นสวนน้ำวานานาวาอีกสี่รางวัล
อ๋อ แจก จะแจกเยอะไปไหน
ใช่
จะแจกเยอะไปไหน
ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเอาใจสายฮอปปิ้งอย่างนี้หน่อยใช
อ่าโอเค โอเค โอเค
่
ต้องบอกว่านะครับ ทั้ง ทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการคือ สามสิบเก้า ล้าน
สามสิบหกค่ะเพื่อน
เอาสามสิบหก ล้านขอโทษ สามสิบหกล้านแต่เราขอแค่
ขอเยอะ
เก้าล้าน
เก้าล้านเก้าสแตมป์เท่านั้นจริง
แค่นั้นเองแค่เก้าสแตมป์ คุณมาทริปหนึ่งก็สักสามล้าน
ๆใช่ค่ะ
มาหัวหินทริปหนึ่งอะมาตัวเมืองทริปหนึ่ง
แล้วก็มาใหม่อีกเออ อ่า
มาถึงทับสแกทริปหนึ่ง
ใช่
แค่นี้ก็ได้ครบแล้ว
ใช่เลย
รอรับ รับกระเป๋าไปแน่นอนแล้ว
ได้ใช่ค่ะ
ที่เหลือก็รอลุ้นตั๋วเครื่องบินที่พัก
รอลุ้นตั๋วเครื่องบิน ถูกต้อง
แล้วก็กิจกรรมดีๆในหัวหิน
ใช่ค่ะ ใช่
สุดยอดมากๆครับ
กิจกรรมนี้นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ต้องมาอีกรอบนะ
ได้
จะได้ครบ
มาครับมามายังไม่ครบเลยเนี่ย วันนี้เพิ่งได้ไปเท่าไหร่สี่สี่ล้าน
ใช่
มาทริปนี้ผมได้ไปสี่คาเฟ่ เดี๋ยวทริปหน้าเราต้องจัดอีกห้าคาเฟ่เพื่อที่จะลุ้นตั๋วเครื่องบินกัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้อ่ากิจกรรมแบบนี้อยากได้กระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักหรือว่าอยากลุ้นรับตั๋วเครื่องบิน
มาคาเฟ่นะใช่
มาครับมาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กัน
ค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้มีแค่หัวหินเนาะเรามีอีกหลายอำเภอ
ถูกต้องมีอำเภอให้มาเที่ยว
อย่างที่เราไปเที่ยวกันวันนี้โอ้โหเยอะแยะมากมาย
ใช
ส่นุกมากๆ แล้วก็จาก อี พี ที่แล้วด้วยที่เราไปเที่ยวกันมา
ใช่ค่ะ
โอ้สนุกจริงๆ
ใช่ของกินก็อร่อย คาเฟ่ก็มีเช็คอินเยอะแยะ
อืม
ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
งั้นมาประจวบคีรีขันธ์กันนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตไปกินกาแฟ
ใช่
มะพร้าว
เนี่ย
แล้วก็วอฟเฟิลอร่อยๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
น่ากินมาก
อี พี หน้าครับกับเที่ยวภาคกลาง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเที่ยวภาคกลางด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สับไคร ต้อง บ๊ายบายสวัสดีค่ะ